สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราเลขที่สี่นะคะ
ดิฉันนางสาวรันทรเลขที่หกค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐนันท์เลขที่สามสองค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดาพรศึกชัยเลขที่สิบแปดค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการถนอมอาหารค่ะฝรั่งแช่บ๊วยค่ะ
งั้นเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ
อย่างแรกนะคะ น้ำต้มสุกค่ะ อย่างที่สองนะคะฝรั่งที่ปอกเปลือกแล้วค่ะ อย่างที่สามดีน้ำตาลหรือหัวน้ำตาล ต่อไปก็น้ำบ๊วยค่ะ
มีเกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็สีผสมอาหารสีเขียวค่ะ
งั้นเราเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็นำส่วนผสมทุกอย่างลงในหม้อต้มสุกนะคะ แล้วก็น้ำต้มสุกเนี่ยเราใช้แค่สองแก้วพอค่ะ
ใส่อะไรไหม
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่
ดีน้ำตาลค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ แล้วต่อไปนะคะก็จะใส่บ๊วยนะคะไปสองลูกค่ะ
ใส่น้ำบ๊วยด้วย
แล้วก็ใส่น้ำบ๊วยด้วยนะคะ
ใส่เกลือป่นลงไปด้วยค่ะ
เกลือป่นนะคะก็จะใส่ทั้งหมดสามช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำตาลทรายค่ะ
ใส่น้ำตาล
แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ ใส่สีผสมอาหารค่ะ ช้อนเดียว ช้อนหนึ่ง แล้วก็เราก็จะคนนะคะ คน
คนให้ส่วนผสมเข้ากันให้หมดนะคะ ให้ได้ที่ค่ะ
พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำฝรั่งลงไปแช่ค่ะ แช่เสร็จนะคะ เราต้องพยายามทำให้ น้ำน้ำบ๊วยของเรานะคะ แทรกซึมเข้าไปในฝรั่ง เราแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็เอาไปแช่เย็น แล้วก็กินได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับการถนอมอาหารวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ